ท่าเตรียมตัวนะคะ รอคุณครูนะคะ เด็กๆเตรียมตัวกันเองเลยค่ะ เป็นการเตรียมความพร้อมนะคะ ทั้งผู้นำผู้ตามค่ะ อย่างมีความสุขนะคะ อ่า ด้วยใจรักจริงๆนะคะ อ่า ต่อไปท่าอะไรคะ ท่าอะไรเตรียม ยืดเหยียดค่ะ ไปข้างหน้าก่อนใช่ไหมนับ
หนึ่งสองหนึ่ง หนึ่งสองสอง
โอ้เก่งมากค่ะ
สองสาม หนึ่งสองสี่
เป็นการฝึกของรุ่นพี่ให้กับรุ่นน้องนะคะ เป็นการให้นะคะ ฝึกการให้ แล้วตัวเองก็จะทำได้เก่งเร็วขึ้นนั่นเองนะจ๊ะ
หนึ่งสองสิบ
ต่อไปเหยียดไปทางไหน ข้างบนศีรษะกันเลย อ่า เอ็นไปทางไหนก่อน เอ็นไปทางขวาก่อนดีไหม ขวาของน้อง ซ้ายของพี่ อ่าไป ชึบ หนึ่งสองหนึ่ง มาทางครูจิ๋ม มือมาทางครูจิ๋มเลย เอ็น เอ็นมาทางครูจิ๋มค่ะ เออ อันนี้คือทางซ้าย
หนึ่งสองเก้า หนึ่งสองสิบ
ต่อไปไปทางขวา ไม่ต้องเอาลงไปทางขวาป้ายนับ และลงข้างล่างนะคะ เตรียมไว้นะ แล้วเราก็จะขึ้นจีบ แล้วก็ตั้งวงกัน แล้วจะขึ้นท่ารำวงมาตรฐาน และให้น้องกลับได้นะคะ เราจะเรียนกันทุกวันจันทร์พุธศุกร์ตอนกลางวันนะคะ ปรับนะคะ เพียงสามวันต่อสัปดาห์เท่านั้น อ่า ไปข้างล่างค่ะ กางขาออก อ่า ป้ายยึบ ให้ติดพื้นเข้าไว้นับค่ะ จะตึงๆที่ขานะ เริ่ม ขาเหยียดตึงนะลูกนะ อ่า ดูรุ่นพี่นะ รุ่นพี่เขามีสมาธิมากกว่านะคะ สมัยก่อนเราก็เป็นเหมือนรุ่นน้องนี่แหละนะคะ
หนึ่งสองเก้า หนึ่งสองสิบ
ใช่ สังเกตว่านะคะ ใครเข้าฝึกก็จะใส่กางเกงวอร์มนะคะ เปลี่ยนจากผ้าโจงกระเบนชั่วคราวเป็นกางเกงวอร์มนะคะ อ่า ต่อไปค่ะ จีบคว่ำ สาม สี่ ทำยังไงนะ ชึบ นับ
หนึ่งสองหนึ่ง
อืม
หนึ่งสองสอง หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสี่ หนึ่งสองห้า
อ่าพี่นี่กรีดนิ้วสวยหรือยัง เช็คตัวเองด้วยนะจ๊ะ อย่าเพลิน อย่าเพลิน อย่าเผลอ
สองแปด หนึ่งสองเก้า หนึ่งสองสิบ
หักข้อมือด้วยนะคะ อ่า ไปจีบหงาย จึ๊บ เวลาหงายนะคะ ทำยังไง หักข้อมือเข้าหาลำแขนไหม นับ นิ่ง กรีดออกหมดเลย นิ้วโป้งได้หักนิ้วจิ้มไปที่ข้อที่หนึ่งของนิ้วชี้หรือยัง ถ้ายังหรือเผลอ ใช้สตินะคะ พิจารณาด้วย ปรับให้เรียบร้อย อย่าเพลิน ถ้าเพลิน อ่า ต่อไปค่ะ จีบชายพก ชี้เข้าที่ชายพก ยืดหลังขึ้น นับ
หนึ่งสอง
กรีดนิ้วด้วยค่ะ
หนึ่งสองสองหนึ่งสองสามหนึ่งสองสี่
กรีดนิ้วให้สุดเลย
หนึ่งสองห้า
กรีดออกตึงๆเลยอ่า
หนึ่งสองหก
อ่า บล็อกบล็อกนิ้วไว้
หนึ่งสอง
บล็อกนิ้วไว้อ่า
หนึ่งสองแปด
นั่นแหละ
หนึ่งสองเก้าหนึ่งสองสิบ
ต่อไปจีบปรกข้าง ต่อไปเราจะเรียนเฉพาะตอนกลางวันนะคะ ตอนเย็นไม่ต้องมานะ นับ
หนึ่งสองหนึ่งหนึ่งสองสองหนึ่งสอง
มองหน้าตรงนะคะ มองหน้าตรง
หนึ่งสองห้าหนึ่งสองหกหนึ่งสองเจ็ดหนึ่งสองแปด
ไปด้านไปด้านหน้าอืม
หนึ่งสองเก้า
แยกออกมาสิลูก
หนึ่งสองสิบ
อ่า อ่า ไป ต่อไปจีบอะไรคะ จีบปรกหน้าค่ะ ไปด้านหน้านะคะ อ่า กรีดให้สวยๆเลย เริ่ม
หนึ่งสองหนึ่งหนึ่งสองสอง
หักข้อศอกค่ะ อันนี้มันเออ
หนึ่งสองสามหนึ่งสองสี่หนึ่งสองห้า
อ่ากรีดนิ้วออกนะคะ เก่งมาก นิ้วเริ่มสวยแล้ว เริ่มงอน
หนึ่งสองแปด
เริ่มงอนด้วยการนิ่งนะคะ แต่ก่อนเริ่มงอนด้วย นะกรีด อ่า เดี๋ยวคนนี้ดูปรับท่าซิ ทำสิครับ ทำอย่างนี้สิครับ กรีดนิ้วออก อ่า หัก ใช่พอหักปุ๊บ อย่าลืมมันจะหุบเข้ามาหมด อ่า เกร็งไว้ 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 อ่า ถ้าเกร็งเนี่ยแสดงว่าถูก โอเคค่ะ ต่อไปค่ะ ตั้งวง การนำนิ้วหัวแม่มือทั้งสี่ อ่า จีบส่งหลังลืม จีบส่งหลัง ไป เหยียดแขนตึงแล้วก็แอนอก จึ๊บ ส่งไปข้างหลังให้สุด นับ
หนึ่งสองหนึ่งหนึ่งสองสอง
ไหนสุดหรือยังดูซิ สุดหรือยัง ขอเช็คข้างหลังหน่อย
สองห้าหนึ่งสอง
หนีบแขนเข้าไปด้วยนะคะ สุดแล้วก็หนีบแขนเข้าไป เก่งมากเลย อู้ มีแต่คนเก่งๆ เห็นไหม ต่อไปค่ะ หมดหรือยัง หมดหรือยังคะ วันนี้เพิ่มเติมนะคะ จีบล่อแก้วพูดซิ คือการนำนิ้วโป้งนะคะ กดเล็บนิ้วกลางให้กลมๆ นอกนั้นกรีดออกนะคะ อ่า จีบล่อแก้วนะคะ ทำแบบนี้สิ ทำสองมือ ทำสองมือ ทำให้กลมๆแบบนี้เหมือนโอเคเลย อ่า อ่า นิ้ว นิ้วโป้งกดเล็บนิ้วกลาง นิ้วอื่นเกลี่ยตึงออกไปนะคะ อ่า ลองตั้งวงกลางของจีบล่อแก้วซิวงกลาง ต่อไปวงล่างของจีบล่อแก้ว อยู่ระดับเดียวกันกับการตั้งวงเลยใช่ไหมคะ อ่า วงล่างล่อแก้ว ต่อไปวงกลางล่อแก้ว วงบนล่อแก้วนั่นเองนะคะ จากนั้นเด็กๆชูมือขึ้นสูงๆ แล้วก็หันเข้าหากัน แล้วก็จีบเข้าหากันแบบนี้ค่ะ นับเป็นจังหวะเริ่ม
หนึ่งหนึ่งสองสองหนึ่งสองสามหนึ่งสองสี่
แขนตึงเลยแขนตึงเลย
หนึ่งสองหกหนึ่งสองเจ็ดหนึ่ง
อ่า เหยียดนิ้วออกไปเหยียดนิ้วออกไป
สองเก้า
นิ้วโป้งกดเล็บนิ้วกลางลูกอันนี้มันชิดกันตัวนี้นิ้วโป้งกดเล็บนิ้วกลาง กดเล็บ ไม่เล็บนิ้วกลางอยู่นี่เล็บอยู่นี่นิ้วโป้งกดเล็บนิ้วกลางสิครับ อ่านอกนั้นกรีดออกกรีดออกครับ นิ้วโป้งกดเล็บให้ได้ก่อนทำแบบนี้เอ้ยนี่ทำนี้ เมื่อกี้หนูทำอย่างนี้มันชิดกันไม่ใช่ต้องทำแบบนี้ โอเคตึงทีนี้ทำสองข้างสิ อ่าหนูทำสิครับ ตึงเอออย่างนั้นแหละ อ่าชูสุดแขนเลยหักข้อมือหักข้อมือเข้าไปเออเด็กๆขาหักข้อมือแบบนี้ลูกเออกรีดนิ้วออกใช่ตึงถ้าตึงถึงจะใช่ถ้าไม่ตึงไม่ใช่ค่ะมันจะผิดค่ะ แขนสุดแขนเลยเออยกขึ้น นั่นแหละ อ่าตึงไว้ตึงไว้สุดแขนแนบหูค่ะแขนแนบหู เอออย่าตึงค่ะอย่าตึงยังไม่ตึงนะคะต้องตึงด้วยอ่าหักข้อมือเข้าไปแล้วตึงอ่าโอเคค่ะ อ่าหันเข้าหากันจ้ะ เอานับได้ที่แล้วนับค่ะ
หนึ่งสองหนึ่ง
เออตึงไว้ตึงไว้
สองสองหนึ่งสองสาม
นิ้วโป้งกดเล็บนิ้วกลางเอาลงมาก่อน <laughs> นิ้วโป้งกดเล็บนิ้วกลางนี่เล็บเออกดแค่นั้นแหละเอาเหมือนกันนั่นแหละอ่าปรับแขนตึง นิ้วตึงออกไป อ่าต่อไปค่ะทำแบบนี้ค่ะเอาใหม่นะทำแบบนี้ แล้วก็ไขว้ ใช่ค่ะนับ หนึ่งสองหนึ่งอ่า
หนึ่งสองสอง
เพลงนี้จะใช้ในการรำนะคะไม่ว่าจะเป็นการรำอวยพรหรือจินตลีลานะคะ อ่าท่านี้นะ ตั้งข้อมือขึ้น ใช่ ตั้งข้อมือขึ้นแบบนี้ลูก ใช่โอเค นิ่งไว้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  นิ่งไว้ค่ะ ล้อแก้ว ใช่ เห็นไหมบางคนยัง ต้องซ้อมนิ่ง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 เข้าบ้าน ยืดหลังขึ้นลูกโอเค อ่ะอยู่ตรงเส้นไหนคะเส้นไหนดูแถวด้วย โอเควางต่อไปถ้าระบบมาตรฐานงามแสงเดือน มือมือขวาขึ้นตั้งวงขวา ขวาคือทางนู้นทางเวทีนู่น หรือทางซ้ายคะ อ่า อ่าขวาขึ้นตั้งวงค่ะ อ่าพี่ก็ลืมนะคะเป็นทางซ้ายของหนูนะลูก <laughs> เสร็จแล้วเอียงไหนลูก เอียงซ้ายใช่ไหมคะเอียงซ้ายมองมือขวา อ่าเอียงมาทางพี่เขาเลย อ่าเอียงเอียงทางนี้ อืม อ่ามอง อ่า โอเค เก่งมากเลย เดี๋ยวเพิ่งนะคะ ได้ที่ก่อนนะ ค่อยนับนะจ๊ะ ได้ที่ก่อนค่อยนับนะคะ เห็นไหม เราก็ต้องปรับปรุงท่าตลอดเวลา โอเค อ่า ยกสูงเกินไป เอียงศีรษะนิดนึง ครับผม เอียงศีรษะมองมือครับ มองเห็นมือยัง โอเค อ่า สาม สี่ นับค่ะ นิ่งค่ะ หนึ่ง สอง หนึ่ง
หนึ่งสองสอง
เก่งมาก
หนึ่งสองสามหนึ่งสองสี่หนึ่งสองห้าหนึ่งสองหก
กดศอกลงมาค่ะ
หนึ่งสองเจ็ดหนึ่งสองแปดหนึ่งสองเก้าหนึ่งสองสิบ
โอเค สาม สี่ วาง อ่า ต่อไปสอดอีกข้างนึงค่ะ ทำท่าสอดสร้อยอีกข้างนึง เอามือขึ้นไปฟึบ เปลี่ยนเอียงปั๊บ นิ่งปุ๊บ เดี๋ยวก่อนนะ จับท่าให้ให้ได้สวยๆก่อน ปรับท่าให้ได้สวยๆก่อนนะคะ บางคนท่ายังไม่สวย หมายถึงว่าบล็อกแขนยังไม่ได้ อ่า เดี๋ยวพรุ่งนี้มา เอ้ย พรุ่งนี้ พรุ่งนี้ พรุ่งนี้จะมาไหม ช่วงนี้เอาทุกวันก่อนไหม ซ้อมทุกวันก่อนไหม โอเค วู้สู้นะคะ นี่ไม่ธรรมดา เออ ใครขี้เกียจก็จะรำไม่สวยใช่ไหม ตั้งมือดีๆ อืม อ่า ตั้งแบบนี้ โอเค อ่า พร้อมหรือยัง นับค่ะ เก่งมาก อุ้ย มืองอนมากเลย อ่ะ หนึ่ง สอง หนึ่ง นับค่ะ
หนึ่งสองสอง
จำบล็อกตัวเองไว้นะ ลดศอกลงมาค่ะ เออ ลดศอกลงมา
สองสี่หนึ่งสอง
ถอยไปอีกนิดนึงลูก
หนึ่งสองหกหนึ่งสองเจ็ด
โอเค
หนึ่งสองแปดหนึ่งสองเก้าหนึ่งสองสิบ
อ่า สาม สี่ หนึ่ง สอง แบมือเลย สาม สี่ ห้า หก เจ็ด และแปด นับ หนึ่ง สอง หนึ่ง
หนึ่งสองสอง
หนึ่งฝึกเคลื่อนไหวค่ะ
หนึ่งสองสาม
แต่จำบล็อกตัวเองนะคะ เคลื่อนไหวไปทางไหน แล้วจำบล็อกตัวเองด้วย ลดลดศอกลงมา
หนึ่งสองห้าหนึ่งสองหก
เออลดศอกลงมาใช่ใช่
หนึ่งสองเจ็ดหนึ่งสองแปดหนึ่งสองเก้าหนึ่งสองสิบ
อ่า หนึ่ง สอง ไป สาม สี่ ห้า หก ขึ้น เจ็ด แปด นับ
หนึ่งสองหนึ่ง
โอเค
หนึ่งสองสอง
แล้วทำอีกสองครั้งนะ
หนึ่งสองสามหนึ่งสองสี่
ก็จบเพลงใช่ไหม
หนึ่งสองห้าหนึ่งสองหกหนึ่งสองเจ็ดหนึ่งสองแปดหนึ่งสองเก้าหนึ่งสองสิบ
ยืดแขนขึ้นออกอีก อ่า หนึ่ง สอง ไปเลยเรื่อยๆ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นิ่ง นับค่ะ แบบนี้ค่ะ เก่งมาก จำบล็อกตัวเองด้วย หนึ่ง สอง หนึ่ง ได้บล็อกลดมา อย่าอย่าเกิน
หนึ่งสองสองหนึ่งสองสาม
อย่าเกิน จำบล็อกตัวเองค่ะ จำบล็อกตัวเองโอเค
หนึ่งสอง หนึ่งสองห้า
ถ้าจำบล็อกยังไม่ได้ก็ต้องเอาใหม่นะคะ
หนึ่งสองเจ็ดหนึ่งสองแปด
บล็อกของเตงอยู่ทางไหนมือของเรามันไม่เท่ากันไงลูก
หนึ่งสองสิบ
น่ะหนึ่งสองจีบคว่ำสองจีบคว่ำ อ่า สามสี่แบมือออกไป ห้าหกตั้งมือเจ็ดแปดเปลี่ยนเอียงนับค่ะจำบล็อกค่ะ หนึ่งสองหนึ่งโอเค
หนึ่งสองสองหนึ่งสองสามหนึ่งสองสี่หนึ่งสองห้าหนึ่งสองหก
เอียงเยอะๆเลยพอเวลาเราใส่เสื้อผ้าเราจะเอียงไม่สวยนะ
หนึ่งสองเก้าหนึ่งสองสิบ
อ่า งามแสงเดือนมาเยือนส่องจีบงามใบแบมาอยู่วงรำซ้ำร้องด้วยงามแสงเดือน งามใบหน้าเมื่ออยู่วงรำเก่งมากเราเล่นเพื่อจะเคลื่อนไหวยังไงก็ต้องจำบล็อกตัวเองนะคะบล็อกอยู่ทางไหน อ่าอย่าอย่าเกินนะคะอย่าเกินนะอย่าเอาศอกออกเกินนะคะป้อนรำจีบคว่ำเพื่อสามัคคีเอออีกรอบหนึ่งงามแสงเดือนมาเยือนส่องจีบงามใบแบ มาอยู่วงรำมองตามมือด้วยค่ะแสงเดือนมาเยือนส่องจีบงามใบแบ มาอยู่วงรำ เราเล่นเพื่อสนุกเก่งมากค่ะใครร้องได้ช่วยกันดังๆเลยนะ แล้วเดี๋ยวไปดูคลิปนี้ที่บ้านนะลูกคุณครูจะลง ในเฟซคุณครูนะคะใครไม่มีเฟซมาเอาเฟซนะคะ มาคีเอ่ยต่อไปเท้าสะเอวรุ่นพี่กับหลังหัน อ่ะดูขาของรุ่นพี่นะคะยกขาไหนขึ้นก่อนคะเพื่อที่จะก้าวไปซ้ายก่อนเนาะอ่ะยกขาซ้ายก้าวไปซ้ายนะคะอ่ะแล้วก็ยกขาขวาก้าวไปขวาเอาสองข้างพอวันนี้หนึ่งสองสามไป เก้าหนึ่งไปสองเอาใหม่ค่ะ ทีนี้เพิ่มเป็นสี่นะคะไปสามสี่ไปย่ำหนึ่งสอง สามและสี่ข้อควรระวังต้องยกเท้าสูงๆใช่ไหมครับ ทำไมต้องยกเท้าสูงๆเพราะเวลาเราใส่รองเท้ารำ มันจะได้ไม่บังเท้าเราถูกต้องไหมคะอ่าอีกครั้งหนึ่งนะคะต่อไปขอเป็นหกครั้งนะคะขอเป็นหกครั้งอ้าวถอยไป ถอยไปเพราะเดี๋ยวเราก้าวขึ้นไปข้างหน้านั่นเองนะคะเตรียมพี่มาอยู่ที่เส้นเลยครับ อ่าก้าวไปนะหกครั้งนะคะช่วยกันนับค่ะเด็กๆคะยกเท้าซ้ายไว้เตรียมใช่ไหมคะพี่เตรียมเท้าซ้ายไว้ เตรียมเท้าซ้ายไว้ยกครับบิดัสยกขาไว้เออเอาทำเหมือนพี่เลยค่ะ สามสี่เริ่มไป หนึ่งนับ ดังๆ
สามสี่
ห้าและหกอีกครั้งหนึ่งค่ะขอสิบครั้งค่ะเมื่อรถติดหรือจะตกเวทีต้องย่ำอยู่กับที่ใช่ไหมคะแก้ปัญหาเองใช่ไหมไม่ใช่ปล่อยตัวเองตกเวทีใช่ไหมอ่าทีนี้ขอสิบครั้งไปสามสี่เริ่ม หนึ่งเก่งมาก ยกสูงๆเลยนะคะ นับด้วยค่ะปากนับด้วย ย่ำอยู่กับที่ค่ะสี่แล้วค่ะจะตกเวทีแล้วค่ะอยู่กับที่เลยอยู่กับที่ เจ็ดย่ำอยู่กับที่บิดัสแปด เก้าและสิบจะเห็นว่าจะตกเวทีแล้วแก้ปัญหาคือย่ำอยู่กับที่มันถึงสิบครั้งเอาถอยไปอีกขอสิบสองค่ะ เตรียมจัดแถว เริ่มดูซิว่าใครจะแก้ปัญหาได้วิธีคือหนึ่งต้องตรงคอคนหน้า พี่มีขยับออกไปอีกหนูไปอยู่นู่น อ่าโอเคหนูหลุดไปเลยค่ะโอเคค่ะเตรียมเพราะว่ามันจะได้ต้องตรงคอคนหน้าไงลูกเวลาย่ำบางคนเป็นปูเลยเดินเฉไปเฉไม่ใช่ตรงๆนะคะตรงๆอ่ะพร้อมค่ะฝึกไว้นะคะ กี่ครั้งนะสิบสองครั้งเตรียม สามสี่เริ่มป้ายหนึ่งนับ
สอง สาม สี่ ห้า หก
อยู่กับที่ค่ะแปดแล้วค่ะ อ่ารุ่นพี่กับหลังหันประนมมือรุ่นน้องประนมมือรับไหว้ อ่าน้องไหว้พี่บอกคำว่าขอบคุณค่ะสามสี่น้องไหว้ค่ะจึ๊บก้มศีรษะลงไป ขอบคุณค่ะไม่เป็นไรค่ะอ่า เก่งมากเลยพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ